ชั่วโมงนี้อย่างที่บอกไว้ว่าเดี๋ยวมีสัมภาษณ์สดกับพาดด้วยนะครับผมตอนนี้ผมอยู่กับพาดพ
พาสปอร์ตค่ะ
าสปอร์ตนั่นเองโอเคสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บต้อนรับสู่ Kiss FM 90.75 อุดรธานีด้วยโอ้โหเรียกว่า
ค่ะ
หายไปหลายปีมาก
ค่ะ
หายไปเลยเรื่องเราถามก่อนว่าหายไปไหนมาบ้างครับ
ก็หายไปประสบเนี่ยค่ะ สะสมประสบการณ์ แล้วก็ออกมาทำอัลบั้มนี้เนี่ยค่ะ
อืม อ๋อ เรียกว่าหายกันไปมีอะไรบ้างครับมีละครไหมครับหรือว่ามีเรื่องของงานอื่นไหม
ก็มีงานอื่นค่ะทำงานอื่นอยู่ด้วย แล้วก็ช่วงที่หายไปก็เนี่ยแหละค่ะ ตั้งใจทำงานเพลงให้มันออกมาได้แบบว่าดีที่สุด เพราะว่าจากที่ประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยพายก็ได้ มีคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตมั่งตามตรงนั้นตรงนี้อะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ
เดินทางไปต่างประเทศบ้างอะไรบ้าง แล้วก็ทำงานส่วนตัวอีกอย่างหนึ่งด้วยค่ะ เป็นธุรกิจ
เรียกว่าใช้เวลากับอัลบั้มนี้นานไหมฮะจากนู่น
นานค่ะ คิดว่าประมาณน่าจะ2-3 จะ2 ปีแล้วมั้งคะ
2 ปีแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เรียกว่าหายกันไปช่วงหนึ่งเลยนะครับผมตอนนี้รู้สึกว่ามีซิงเกิลออกมาให้เราได้ฟังกันคือเพลงเพ้อ
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นเพลงแรกที่ยิงมาถามเฉยๆว่าคิดถึงกันอยู่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะ
โอ้โห อ๋อนี่คือเหตุผลนั่นเองนะครับผม
ใช่ค่ะ เป็นเพลงที่ ออกมาถามเขาว่าคิดถึงไหมเหมือนที่เราแบบ คิดถึงเขาอะไรประมาณนี้ค่ะ
นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งเพลงรู้สึกว่าเรื่องของการแต่งเพลงหรือว่าในเรื่องของการอัลบั้มนี้มีส่วนเกี่ยวข้องมากมากน้อยแค่ไหนครับ
มีค่ะมีก็โปรดิวเซอร์ก็จะมีสองท่านนะคะ แล้วก็ส่วนพาจะเป็น
ครับ
co-producer แล้วก็จะคอยดูเพลงแต่ละเพลงเอามาให้มันเป็นอัลบั้มเดียวกันอะไรเงี้ยค่ะโปรดิวเซอร์มี2คนค่ะ
อืม อืม เห็นรู้สึกว่าจะมี MV ให้ได้ชมกันด้วย
ใช่ค่ะ MV เพลงเพ้อถ่ายเสร็จแล้วเรียบร้อยไปถ่ายที่พัทยามา
เรียบร้อย
แล้วก็พัทยาตอนนี้โอ้โหเป็นเข้าไปอาทิตย์เดียวก็อยู่ที่อันดับ10แล้วค่ะ
โอ้โหเรียกว่าพุ่งเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
รู้สึกว่ามีให้เราได้ชมกัน ที่ไหนบ้างครับในเรื่องของ MV
ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ YouTube นะคะ
YouTube
ตอนนี้ MV กำลังตัดใกล้เสร็จแล้วใกล้แล้วเพราะว่าเพิ่งไปถ่ายมาอาทิตย์ที่แล้วค่ะ
อ๋อใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วนะครับ จะได้ชมกันช่วงของวันไหนครับ
ก็เดี๋ยวจะปล่อยเร็วๆนี้ค่ะ
เร็วๆนี้ป่ะครับ
เดี๋ยวจะปล่อยออกมาให้
เร็วๆนี้
แล้วก็จะติดตามกันทาง Facebook ของพาแล้วก็
อ๋อ Facebook บอกได้ครับ Facebook อะไรเอ่ย
ใช่ค่ะก็ search เลยค่ะ PASSANATHONGBUNRUANG นะคะ ถ้าไม่ทัน search Google ค่ะ
<laughs> น่าจะไม่ทัน <laughs> นะฮะ พูดถึงในเรื่องของซิงเกิลต่อไป
ค่ะ
ซิงเกิลต่อไปมีเพลง
เป็นเพลงที่รับประกันได้ว่าทุกคนจะฟังแล้ว อะไรประมาณนี้
คืออะไรครับนี่คืออะไร
คือเป็นความอันนี้ค่ะต้องบอกก่อน bypass เนี่ยเป็นความรักที่พลาดเนี่ย
<laughs> อ่าฮะ อือฮึ
เป็นการเดินทางเราก็ยังเด็กอยู่อาจจะมีแบบอย่างคนข้ามคืนอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ อ๋อ
มันก็จะเป็นความรักที่เรายังแบบว่ายึดติดกับมันอยู่แต่ส่วนของพาสปอร์ตเนี่ยมันจะเป็นความรักที่พาดอ่ะใช้หนังสือเล่มนี้ออกเดินทางตามหาความรักของตัวเองที่
อืม
ที่มันรักที่จะทำอะไรสักอย่างเพื่อความฝันของตัวเองแล้วก็ไม่ยึดติดกับความรักที่มันแบบ
อืม เดิม
เดิมๆแบบโอ๊ยอกหักฉันรักฉันแบบว่ายังไงฉันก็จะรอเขาหรือว่าอะไรประมาณนี้
ๆอือฮึ โอ้โห ดูเนื้อหาแล้วนี่ค่อนข้างจะบอกว่าต้องอย่างที่บอกว่าจริงๆเลยนะฮะ
ใช่ตอนนี้นี่คือหมดจากตรงนั้นแล้วค่ะของ bypass เนี่ย
<laughs> หมดแล้วใช่ไหมฮะ
ของ passport เนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบ โอเคนะถ้ามันเหนื่อยนะเราพักตัวเองแล้วเราไปต่อ
อืม อืม
ก็คือเป็นหนังสือเดินทางของความรักที่จะเปิดตัวเองเนี่ยไปตามที่ต่างๆที่แบบไม่ยึดในความรักแบบเดิมๆอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ ครับผมโอ้โหเรียกว่าเป็นชื่อจริงๆว่าอัลบั้มชื่อว่า
ค่ะ
Passport ใช่ไหม Passport นะฮะ
พาสปอร์ตใช่ค่ะ
ทั้งหมดมีกี่เพลงครับอัลบั้มนี้
9เพลงค่ะ
9เพลงนะครับผมตอนนี้เพิ่งส่งมาเขียนบอกว่า 12 สิงหาวันแม่เปิดเพ้อมาเลยเพ้อหมดเลยทั้งประเทศ
ใช่ค่ะ เพลงเดียว ใช่ ใช่ค่ะดีใจมากค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็ที่ตามจังหวัดต่างๆก็ได้ข่าวว่ามีอันดับ1อันดับ2ด้วย
โอ้โหมีอันดับหนึ่งสองขึ้นสุดแล้วใช่ไหมครับผม่
ใช่ใช
ขอบอกนิดนึงฮะมาอีสานแล้วไปภาคไหนบ้างก่อนหน้านี้
โอ้ก่อนหน้านี้ที่ทำงานส่วนตัวนะคะเป็นธุรกิจก็จะไปโอ้เพียบเลยอ่ะ
อ่า เพียบเลยทั่วประเทศไหมฮะ
ทั่วภาคอีสานเลยก็ว่าได้ใช่ค่ะพอดีก็มาแล้วก็มุฟไปตรงนั้นตรงนี้ก็เลยแบบเอ้ยคราวนี้มาอุดรอะไรเงี้ยก็คิดถึงชาวอุดรมากๆเพราะว่าเคยมาแล้ว
เอาทั่วภาคอีสานมากนะฮะ อืม อือฮึ เคยมาแล้ว
กับพัชชาคราวที่แล้ว
โอ้โหนานเหมือนเนาะ
แล้วคราวนี้ใช่ค่ะแล้วคราวนี้ก็เลยแบบว่าอุ้ยเป็นยังไงบ้างคนที่นี่เขาจะแบบจำเราได้ไหมอะไรประมาณนี้ค่ะเลยอยากมาท้าทายแวะแล้วก็แบบฝากอัลบั้มชุดนี้เอาไว้
อืม อ๋อ หลายคนบอกว่าเสียงคุ้นๆนะพี่นะใครร้องหรือเปล่า <laughs> ลืมไปเป็นพี่พาสเองนะครับผมที่ร้องในเมื่อสักครู่เพลงเพ้อเห็นถามมา
อ๋อใช่ค่ะ
Facebook <laughs> เรียกว่าเสียงของใครคุ้นๆเหมือนกันอะไรอย่างนี้
ดีใจมากถ้าน้องๆหรือว่าแฟนๆพี่ๆอาป้าๆทั้งหลาย
อ่า
ยังรักที่จะแบบว่าอยากฟัง Passana ร้องเพลงอยู่ยังไงก็ขอกันมาได้ตอนนี้ขอเพ้อกันไปก่อนละกัน
เพ้อนะครับ
นะคะ
นะฮะเรื่องของการโดดเห็นบอกว่ายังก่อนใช่ไหมครับเรื่องของการโหลดเพลงเพ้อ
ยังค่ะยังเพราะว่าจริงๆแล้วเพลงนี้เป็นเพลงที่ถามจริงๆยังไม่ใช่เพลงจริงๆเลย
อืม ยังไม่ใช่ใช่เหรอฮะโอ้โห่นี่ก็คือโยนหินถามทางมาก่อน
ใช ใช่ค่ะ
โอ้โหเรียกว่าซิงเกิลที่สองนี่มีอู่ไว้ชื่อเพลงอะไรครับ
เหนื่อยใจพอแล้วค่ะ
เป็นเพลงช้า
ใช่ค่ะเพลง
ช้าแบบว่ากินใจไหม
มากค่ะมาก
ที่สุดเลยใช่ไหมครับ
ที่สุด
แล้วจะมีโอกาสได้ฟังเพลงจังหวะมีจังหวะไหมฮะแบบเร็วๆในอัลบั้มนี้
เพลงพาสปอร์ตเนี่ยเพลงเร็วเนี่ยก็จะเป็น
อืม
เพลงพาสปอร์ตเป็นแบบเลยออกเดินทาง
อ๋อ guideline มาก่อน
ตามหาความรักที่มีอยู่จริงอันนี้คือพาสปอร์ตนะคะ
อ๋อ
ส่วนเหนื่อยใจพอแล้วก็จะเป็นเพลงช้าแบบเหนื่อยใจพอแล้วไม่ฝืนทนต่อยิ่งทนยิ่งท้อยิ่งเสียเวลานั่นแหละ
นั่นแหละใช่ไหมโอ้ฟังขนลุกเลย <laughs> สุดยอด
อยากฟังเต็มๆเดี๋ยวจะเอามาให้ฟังนะคะ
น่าจะได้ฟังกันจริงๆเนี่ยอัลบั้มเพลงนี้เต็มๆเนี่ยประมาณวันไหนฮะ
เดี๋ยวเพ ลงนี้ยังอุบไว้อีกนิดนึงขอให้เพ้อแล้วคิดถึงกันไปก่อนเพราะว่า MV เพลงเพ้อนี่ไปถ่ายมาแบบทั้งวันทั้งคืนแบบว่า
โอ้โหเล่นเองไหมฮะหรือว่าไงอัลบั้มเนี่ย
เล่นเองค่ะเล่นเองมันเป็นชิลๆค่ะเราก็จะอยากได้แบบภาพทะเลกว้างๆแล้วก็แบบอย่าไปเพ้อไปพัดถึงใครคือแบบเราอยากสื่อให้ฟังว่าเอ้ยก็ถ้าคิดถึงเราเนี่ยก็แบบว่ามาเพ้อด้วยกันก่อนนะอะไรประมาณนี้ค่ะ
เล่นเองเลย อืม ครับ อ๋อเรียกว่าทั้งหมดโดยรวมในอัลบั้มชุดนี้เนี่ยนะฮะ มีเรื่องของความรัก
เพราะทุกเพลงนะ
เพราะทุกเพลง <laughs> อันนี้คือขายไว้ก่อนเลยเพราะทุกเพลงแน่นอนการันตี นะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
ในเรื่องของอัลบั้มนี้อย่างที่บอกไว้นะครับว่ามีเรื่องราวของความรักเยอะไหมฮะพี่
เยอะค่ะเยอะในความรักที่เป็นบวกทั้งหมดเลย
บวกหมดเลยพี่
เป็นความรักที่สมมุติว่าเนี่ยอย่างเหนื่อยใจพอแล้วไม่ฟื้นทนต่อคือ
อ่า
เหมือนกับว่าถ้ามันเหนื่อย
ครับ
เราก็ไม่ต้องฝืนทนอะไรสิ
อื
ทำอะไรที่มันเหนื่อยเราก็ไม่ต้องทำอะไรสิคือแบบว่ากลับมาคิดแล้วก็แบบโอเคจบ
ม นะฮะ
กับมันแล้วอย่างพาสปอร์ตก็คือ ออกตามหาความรักแล้วก็มีอีกหลายๆเพลงแล้วอย่างเช่นรู้เมื่อสายอะไรประมาณนี้ค่ะอีกเพลงหนึ่งก็แบบนี่ใช่ไหมที่เขาเรียกรู้เมื่อสายจะโทษใครก็เราความรู้สึกช้าเองอันนี้คือรู้เมื่อสาย
อืม ครับ โอ้โห
แล้วมันก็
เพลงต่อไปนี่ก็จะแบบ
อันนี้จะหมดอัลบั้มแล้ว
จะหมดอัลบั้มเลย <laughs> เอานี่คือบอกว่าทำเสร็จแล้วเหรอครับหรือว่าไง
แค่เกิน ทำเสร็จแล้วค่ะ ทุกอย่างทำเสร็จแล้วก็คือเหลือตอนนี้ก็คือเหลือตัวถ่ายภาพนิ่งแล้วก็ผลิตออกมาแค่นั้นเองเราอยากืให้มันสมบูรณ์จริงๆเพราะว่าเวลาที่เราทำมา2
อ๋อ ครับ อ ม
ปีทั้งหมดเนี่ย
ครับ
มันค่อนข้างจะเก็บสะสมประสบการณ์ที่เราเคยอันนี้อาจจะไม่ดีอันนี้อาจจะดีหรือว่าอะไรประมาณนี้คัดกรองมาให้มันเหลือแต่ดีๆทั้งนั้น
อืม โอ้เรียกว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในระบบโปรเจกต์นี้นอกจากพี่วาดพาดเองมีโปรดิวเซอร์คนเก่ง
เป็นใช่เป็นพาดเป็น co-produce ค่ะก็มี produce 2 คนแล้วพาดก็
อ่า
co-produce เองแล้วก็ส่วนของเรื่องรายละเอียดต่างๆ
อืม
detail ทั้งหมดก็คือเป็นคนเก็บเองติดต่อวิทยุติดต่อสื่อหรืออะไรเงี้ยก็จะมีพี่ๆที่มาช่วยแล้วก็มี
ครับผม โอ้ ช่วยๆกัน
ใช่ค่ะทุกคนช่วยกันหมดเลยแฟนของแฟนคลับก็ช่วยแบบคือตอนนี้เราทำโดยที่แบบว่า
นะฮะ
สบายใจอะ สบายใจมากในการที่แบบว่า ฉันอยากจะออกแบบนี้นะ
<laughs> อ่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจอารมณ์เข้าใจอารมณ์อยู่เข้าใจอารมณ์อยู่เข้าใจอารมณ์นะฮะ
เดี๋ยววันนี้ฉันจะมาแบบนี้นะ อะไรประมาณนี้นะคะ
ถ้าสมมติว่าเพอเนี่ยนะ10 ล้านดาวน์โหลดเนี่ยมีโอกาสได้คอนเสิร์ตใหญ่ไหม
ค่ะ อ๋อ ก็ส่วน
10 ล้านดาวน์โหลด
ชอบนะ
<laughs>
ยังไงก็ได้นะอยากให้เขา อยากให้รู้คือการที่เราได้การยอมรับจากผู้ฟังเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็คืออย่างหนึ่งที่พาดอยากประสบความสำเร็จตรงนั้นเพราะว่า
ครับ
ท่านมายืนอยู่ตรงนี้พาดก็มีแฟนคลับที่เขาคอยติดตามเราทั่วประเทศแต่ก็พาดก็ยังไม่ได้รู้จริงๆว่าเขาอยู่ตรงไหนกันบ้างเพราะฉะนั้นตอนนี้คือพาดอยากรู้ว่าตัวพาดเองเนี่ยมันก็
ครับ อืม อืม
ร่วงโรยเวลาของอายุมา <laughs> พอสมควร
<laughs> พอสมควรเลย
เพราะฉะนั้นเราก็อยากจะทำอะไรให้มันแบบว่าปั้งอ่ะอัลบั้มชุดนี้มันต้องปั้งแล้วมันต้องแบบคนจะต้องรู้ว่าอ๋ออันนี้คือ
ครับ ครับ
Passana นะแล้วก็เราก็อยากรู้ด้วยว่าไอการที่เราชอบในการร้องเพลงเนี่ยมันมีคนชอบเราการที่เราเป็นนักร้องตรงเนี้ยยังอยู่และยังคิดถึงกันอยู่แล้วมันจะประสบความสำเร็จตรงนี้ไหมเพราะว่าจุดสูงสุดของพาดเนี่ยคือพาดอยากเดินตามความฝันตัวเองให้สุดๆก่อนหน้านี้มันไม่ใช่มันไม่สุดแต่มันยังไม่ได้ลงมือทำของตัวเองในความ
อืม ครับ ครับ ที่ตัวเองรักใช่ป่ะครับ
ใช่ค่ะคือความที่ตัวเองมีประสบการณ์ผ่านมาเนี่ย
ครับ
มันยังไม่ได้ ถ่ายทอดอะไรลงไปอัลบั้มนี้จะถ่ายทอดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการทำงานโดยเป็นเนี่ยวิทยุสื่อ
ครับ
หรือว่าการออกคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตหรืออะไรพวกนี้คือพัดเก็บรายละเอียด detail มาค่อนข้างเยอะแล้วก็อยากจะลองทำเองดูซิว่าเอ้ย
อืม
เราทำได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะ
อื มนะฮะก่อนที่จะส่งเบรกกันไปพูดถึงซิงเกิลที่จะถึงนี้
ค่ะ
แน่ๆจะได้ฟั
เหนื่อยใจพอแล้ว
งวันไหนครับ
จะได้ฟังวันไหนอ่ะ
หลายคนถาม Facebook ผมไม่รู้จะตอบยังไงเนี่ย
<laughs> ก็ตอนนี้เนี่ยติดตามพาดใน Facebook อ่ะพา
อ่าฮะ
จะออกตลอดเวลาเลยว่าอย่างวันเนี้ยจะมาก็จะมีพี่ทีมงานเขาก็จะไปยิงเอาไว้ว่าเดี๋ยวพามาคืนนี้แล้วเดี๋ยวตอนกลางคืนก็จะมีอีกคืนหนึ่งสำหรับอุดร
อ๋อ อ๋อจะทราบในเรื่องทุกความเคลื่อนไหวในกิจกรรมของคุณนะครับผมโอ้
ใช่ใน Facebook ใช่ค่ะทุกอย่างนะ
นะฮะโอเควันนี้ขอบคุณมาก
ได้ค่ะขอบคุณพี่โน้ตด้วย
มีโอกาส โอ้โหครับผมเดี๋ยวมีโอกาสได้ฟังซิงเกิลต่อไปจะรีบเปิดให้ฟังเลย
ได้ค่ะก็อยากจะฝากชาวอุดรไว้นะคะถ้าชอบซิงเกิลนี้ก็ขอไปก่อนนะ
นะฮะ ครับผม ได้เลยได้เลย
แล้วก็เดี๋ยวเหนื่อยใจพอแล้วเนี่ยจะตามมาแล้วมันจะละลายหัวใจ
<laughs>
ที่ทุกคนเหนื่อย
ครับผม
แล้วก็อยากให้ทุกคนแบบเลิกเหนื่อยกับความรักนะ
โอเคครับ
พัดทำหนังสือเดินทางเล่มนี้ขึ้นมาเนี่ยพัดอยาก
มีหนังสือด้วย
ก็จะมีอยู่ในอัลบั้มนะค่ะก็คิดเนี่ยคิดเองหมดเลยก็คือทำเล่มนี้ขึ้นมาเนี่ยก็อยากให้ทุกคนแบบว่ารู้ว่าชีวิตพาดผ่านมาเนี่ยมีอะไรบ้างมันจะเป็น photobook อะไรพวกเนี้ย
อัลบั้มอ๋อ อืม มันเป็น limited edition หรือเปล่าครับใน
คงไม่รีมากหรอกค่ะเดี๋ยวคนซื้อกำลังซื้อน้อย
<laughs>
<laughs> เพราะฉะนั้นก็ยังไงก็เดี๋ยวตอนนี้มี YouTube เพลงอันหนึ่งที่สามารถเข้าไปคลิกได้นะคะแล้วก็ YouTube ลอง
อ๋อโอเค อ๋อครับผม
search ดูว่าเพลงเพ้อยังไงก็กดเข้าไปให้เยอะๆๆๆลองฟังดูนะคะแล้วก็
ได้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 ฝากด้วยแล้วกัน
ใช่ฝากชาวอุดรด้วยละกันแล้วก็
ครับผมวันนี้
ใช่คือพาสปอร์ตเล่มนี้จะนำทุกคนไปหาความรักที่ดีแน่นอนค่ะ
โอ้โห วันนี้ขอบคุณมากแล้วมีโอกาสได้เจอกันอีกทีนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ ได้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นั่งมองท้องฟ้า ถึงเวลา ที่ดวงอาทิตย์กำลังจะลอยลับหายไป จะไปอยู่ไหน ก็ตามใจ แต่ใจของฉันมันลอยล่องไปหาเธอ นั่งพลำบอกกับลม ว่าคิดถึงเธอ และบอกเสมอ ช่วยพัดพาใจให้ลอยล่องไปถึงใจเธอ อย่าได้เพ้อไปพักถึงใคร ให้ใจหนึ่งใจที่ลอยไป สู่จุดหมายคือใจของเธอคนดีที่สุด ที่ฉันมี ไม่อาจ รักใครไป ได้เลย ค่ำคืนเงียบเหงา เฝ้ามองดาว ดวงจันทร์ทอแสงทำให้เราต้องเหงาตามค่ำคืนอ้างว้าง ทุกโมงยาม ก็มีคำถามว่าจันจะเจอทำไม เอ่ยนั่งพรำบอกกับลม ว่าคิดถึงเธอ และบอกเสมอ ให้พัดพาใจให้ลอยล่องไปถึงใจเธอ อย่าได้เพ้อไปพักถึงใคร ให้ใจหนึ่งใจที่ลอยไป สู่จุดหมายคือใจของเธอคนดีที่สุด ที่ฉันมี ไม่อาจรักใครไป ได้เลย นั่งพรำบอกกับลม ว่าคิดถึงเธอ และบอกเสมอ ที่พัดพาใจให้ลอยล่องไปถึงใจเธอ อย่าได้เพ้อไปพักถึงใคร ให้ใจหนึ่งใจที่ลอยไป สู่จุดหมายคือใจของเธอคนดีที่สุด จะพัดพาใจให้ลอยล่องไปถึงใจเธอ อย่าได้เพ้อไปพักถึงใคร ให้ใจหนึ่งใจที่ลอยไป สู่จุดหมายคือใจของเธอคนดีที่สุด ที่ฉันมี ไม่อาจรักใครไป ได้ เลย
เดี๋ยวพูดคุยกันไปนะครับกับพาด AF นะครับผมหรือว่าพาดพัสกรนะครับที่พูดถึงในเรื่องของอัลบั้มของพวกเขาด้วยนะครับผมเอาขอไปฮะ Passana ทองบุญเรืองนะครับพัสกรเจ๋เลยผมแม่มันแบบชื่อคล้ายเพื่อนผมไงก็ <laughs> เลยบอกเฮ้ยงงเหมือนเพื่อนตัวเองหรือเปล่า <laughs> น่ารักมากเลยครับ เป็นผู้หญิงที่แบบน่ารักจริง ๆ เลยคนนี้นะครับผมเก่งมากประสบการณ์ด้วยนะครับผมฝากในโปรเจกต์ของเธอด้วยเหมือนกันครับผมกับโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Bypass นะครับพาสปอร์ตขออภัยพาสปอร์ตนะครับผมในโปรเจกต์นี้กับภาพพัสนาด้วยนะครับนี่คือเพลอส่วนหนึ่งที่บอกไว้นะครับว่าซิงเกิลต่อไปเธอก็จะค่อยๆ ปล่อยมาให้ได้ฟังกันด้วยเหมือนกันนะครับขอบคุณเบรกชั่วโมงนี้ด้วยนะครับเพิ่มเติมกันกับสลิมิพัทด้วยนะครับผมพัดความสวยที่อยากจะให้คุณได้เข้าไปดูดี